เมสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกูสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหีพิกูสเตหิสัพเพหววาอรหันเตหีทัศนิโรขธาตุยเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหนติพระกวันตังทัศนายะพิกูสังคันจะอาทะโขจตุนังสุทาวาสกายการนางเทวานางเอตั้โหงศิอายังโขพระกวาสเกสุวิหารติกปีรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกูสังเคนะ สัตถ ah er, ิงปัญจมาเตหิพี่ขุ่สเตหิสัพเพหิว่าอรหันเตหิทัศนิจโรกทาตูหิเทวตาเยปุยเยนาสนิปติตาหุนติภควันตังทัศนายาพี่ขูสังคันจายันูนาบยามปีเยนาภควาเตนุปสังกมยามาปสังกมิตาวาภควัตโตสันติเกปจเจกคาถาพาเสยยามาติอาทขตาเทวตาเสยยาถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังภาษาระยะภาษาริตังวาพาหังสัมีเชยยา เอวะเมวะสุทธาวาสิสุเทเวสุอันตริตาพควัตโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพรคกวันตังอภิวาติตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพรควัตโตสันติเกอีมังกาทังอภาสีมหาสมโยปวนาจมีเทวกายาสมาคตาอาคตาตาหาอีมังธรรมมาสมยางทิจตาเยวะอัปปาราจิตสังมันติอัตโขอัปปาราเทวตาเทพัควัตโตสันติเกอีมังกาทังอภาสี ตัตตาลพิกโวสมาธาหังสูสิตังอัตโนอุชุกมกาตังสูาราธิว่าเนตานิฆาหิตตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอ,ทอ,อัทโขอปร,ราเทวตาพระวัตโต,ตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเจตวากีรงังเฉตวาปรีฆังอินทักขีรังโอหัจจมมะเมชาเตเจรันติสุทาวิมราจาักขุมตาสุทันตาสูรูนาคาติอ,ทอ,อัทโขปร,ราชเทวตาพระวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสี เยเกจีพุทธังสารนังคาตาเสนเตฆมิสันติอปายาปูมิปหายามนุสังเทหังเทวตายังปริปูเลสันติติอัตโขภะกวาพิขูอามันเตสิเยผุยเยนาพิขเวทัสุโลกาธาตูสุเทวตาสันิปฏิตาหุติตถาคตังทัศนายาพิขูสังคันจเยปิเตพิขเวอเหสุงอติตรรมทานังอรหันโตสัมาจมพุทธาเตสัมปีภาควันตานังเอตัประมาเยวาเทวตา สันนิปติตาเหตุสงเสริยะถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตภิกเวพระวิสันติอนาคตมาธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพควันตานังเอตัปรมายเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสริยถาปิไมหังเอตารหิอจิกิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิกิตายสามีภิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถาสาทุกรารมนสิกโรถาภาศิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกูภะควะโตปัจจัดโสุงภะควาเอตัถโวจัดสิโรกามนุสกาสามิยตถาภูมามัทถสิตายสิตากิริขปพังปะณิตตาสมัยตาผุถูสีหาวาสลินาโลมะหังสาสัมพุโนโลทาตะมนาสาจตวาปิปัต นามนาวิลาพภโยปัญจสเตยัตวานวะเนกาปิรวัตเวตโตอามันตยิสัตถาสาวกเกศสเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอาตับป่ามะรุงสุดตะวาพุทธนสาสะสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานาทัศนังอเปเกสตามัตถกุงสหสามอัฏฐาัตาลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัตถสุงอเปเกนันตามัตถกุงทิสาสัพพาตูตาหุงสันจะสัพพังอภิญญาญาวะวะกิจวานาจักรุมา ตโตอามันเตยิส eh? ัทธาสาวกเกศาเนแะเตเทวกายาพิกันตาเตวชนาถาพิเกอเยโวหังคิดยิสามิคิราหิอนุปปุปโสสัตตสาหัสหาวยักขาภูมากะปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยะสานิโนโมธามนาพิกามุงพิกลูนางสมิเตวะนางชะสาหัสหาวิหิมาวัตายักขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยะสานิโนโมธามนาพิกามุง ทิกขูนางสมิตริงว่านางสาตากีรติสหาสายักขานานตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันนวันโตเยสานิโนโมทมานาพิกามุงที่ขูนางสมิตริงว่านางอิเจเตโสราสสหาสายักขานานตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันนวันโตเยสานิโนโมทมานาพิกามุงที่ขูนางสมิตริงว่านางเวสามิตาปัญจสตายักขานานตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันนวันโตเยสานิโน โมทมานาพิกามุงพิขูนางสมิตริงวานางกุมิโรราชาคหิโภวภูลสานิเวสนางพิโยนางสตาหัสสหัสสังาสายักขานางไปรูปปัสติกุมิโรราชาคหิโกโสกวาคาสมิตริงวานางปุริมันจักที่สังดาชาทตารัดโถปัสสาสติคันธ่าปานนงทิปติมหาราชายยสาสิโสปุตตาปีตัสสาภาโวินทนามามหาพลายทิมันโตชุดมันโตว,วันละวันโตยยสานสิโน โมทมานาพิการมุงพี่ขุนังสมิติว่านังทัากินันจัดที่สังราชาวิญุหตาภาัาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสานสีโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุดิมันโตวันนะวันโตยาสานสีโนโมทมานาพิการมุงพี่ขุนังสมิตติว่านังปชิมันจัดที่สังราชาวิลุปปโคระจาสตินาคานังริปติมหาราชายาสานสีโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุดิมันโตวันนะวันโตยาสานสีโนโมทมานา อภิการมุงพี่ขูนำสมิตติงว่านางอุตรังจากที่สังราชากุิโรตัภาษาติยักขานางอธิปติมหาราชายาสานชิโสปุตตาปีตัสสาภาโวอินทนามามหาภะไิมันโตชุดิมันโตวันะวันโตยาสานชิโนโมทมนาอภิการมุงพี่ขูนำสมิตติงว่านางปุริมาที่สังทัดาธาโถทักินีนาวิรูนาโกปัจจิเมนาวิรูปโควุโรอุตรังที่สังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัดทันละมานาอัตทังสวะเนกปีละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสา อาภูวันจนิกาสถามายาภูเกณฑทุวิเกณฑทุวิภูเจวิภูตัสหจันทโนกามาเสรษโถจักินุมันทุกินนิมันทุจัดปนาโทโอปามโยจักเทวสุโตจจมาตุริจิตาเสโนจักขันทภูเนโราชาชนโนสโพอาภูปัญจสิโคเจวติมุุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนขันทภาสหราชุพีโมธมานาพิกามพีขูนังสมิติณนงอัถาคูนางพสานาคาเวสาลาสหทัจกากามพัสสัตตลาอาภูปายาคาสหายาทิพิ ยามุนาทตารัตถาจะอาคุณาคายะสันสโนเอราวันโนมหานาโพสภคัสสมิติมวนาเยนาคาราเชสหัสสารันติทิพธิจาประคีวิสุทธจักขุเวหายาสาเตวะเตวะนามัชปัตตาจิตราสุปนัยติเตสนามังอภัยันตธานาคาราชานมาศีสุปันโตเขมามกาสีพุทโธสันหายิวาจายิปาวะหายันตานาคาสุปันนาจะเลนมากังสูพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุททาอสุราสิตาภัตโรวาย สวัสเสเตอิทิมตโตยสัจจินโอการะกันชามหาพิสมาอสุราธาคันเวคาสตาเปเปปจิตติสุจิตตะปหาราโทนโมจีสหสัสตันจาริปุตานังสัพเพเวโรจานามกาสันนิจวาพระลเณนังลาหุพัทธมุปาขมูสมโยธานิพัฒนเตพิขูนังสมิตริงว่านังอาโปจเทวาจะอาโปจเทวาปัทวีจ่าเตโชวาโยตธาขมูวรุณาวรุณาเทวาสโโมจยยสัสสาสหะ เมตตากรุณากาิกาอาคูเทวายาสานิโนทัศเตเตทัศนากายาสัพเพนวัตตะวันนิโนอที่มันโตชุติมันโตวันนัวันโตยาสานิโนโมทัศนาพิกามุงพิกุนางสมิตริงว่นางเวนทัวเทวาชาลีจะอาสมาจะทุเอยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูภุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูภุรคิตานักขันนิภุรคิตวาอาคูมันทับบาปาวสูนางวาสูเสโถสกโกปาฆาปุรินทัตโตทัศเตเตทัศนากายาจเตนานะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาันโตยัสสาจิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิตริงว่นังอัฏฐาปูษาภูเทวาชรมาขีสิขาริวะอริตกาจารโรชาจาอุมาปุพานิพาจิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตตาจาอเนชกาสุริยาลุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสโนทัศเตทัศสากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสาจิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิตริงว่นัง สมานามหาสมานามนุษยสามนุษย์สุดตมาอิทธาปตูจิกาอากูอากูมโนตูติกาอาถาคูหัรโยเทวานเยเจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาาอาคูเทวายสส์เซโนทัเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนทิมันโตชูติมันโตวันนวันโตเยสส์เโนโมธามนาพิกามุพิโกนางสมิติงวานางสุการุมหาอรุณาอากูเวขนะสาสหโอคาตะคยหาปามุขาอากูเทวาวิจักนาณาสถามัตตาหาลักชามิสกาจยัสส์เโนฐานะยังอาคาปูโนโยทิสา อภิวาสติทเสตเถสทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสานิโนโมทมานาภิกาโงภิกุนำสมิเตงวะนังเขมยาดุสิตายามากัฏกาเจยัสานิโนธรรมพิตตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานละติโนอาคุอัถาปุบรณิมิตาทเสเตทถสทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสานิโนโมทมานาภิกาโงภิกุนำสมิเตงวะนัง สัทเทติวะนิกายาสัพเปนานัตตะวันิโนนามันว่ายเยนะอาค้าชุงเจจันเยสัตทิสารสหปาวุธชาติมักขีรังโอคาติณนามาณสวังทักขีโมพาตาลานาคังจันทังว่าอสิตาติตังสุพรามาปรมาโตจัปปุตตาอิทิมาโตสหัสันนังกุมารโตติโสจัตโสปาคาสมิติณนานสพรามสหัสพรามโลกานังมหาธรามาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสารสีโสทเสตัยระอาคูปจิเกวะสวัตติโนเตสันจามัชโตอาภาหาริโตปริวารโต เตเจสัพเพพิกันเตสินเตเทเวสพามเกมาระเสนาภิกามิปัญจากัรหสามันทิยังเอถาคันหัฐถาพันธาถาราเกนาพันธะมุทรวสมันตาปริวารเรธามาวงมจิตถาโกจินังอิตติถาถามหาเสนโกลกัรหาเสนนางอเปสีปานินาตรมาหาจ่าจารังกตะวานาเพราวังยะถาปาวุสโกเมโกธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุฑาวะติสังกุโตอาสยังวเสตันจัสัพพังอภิญญาญาวะวคีตะวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทถา สาวกเกศสาสเสนแะเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชนา,าภาพิกาโวเตจะัตตับปะมะคุลงสุตวาพุทธศาส,าสนางวีตราเคหิปากามุเนสังโรมัปิอินชยุง,ยงสัพเพวิชิตาสัมขามาพญาตีตายะสาจิโนโธทันติสหพูเตหิสาวกาเตชาเชนสุตตาติสิริทิสิริทิติมาติเตโชเชยสีมหิติมหาคุณาปาริมีตะ วิตาปุญญาทิ่การรักษาศัพพันตรายยนิวารณะาสัมารถถัสศาสภาวะคาวาตพระคาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสัมมหาภุริสารคานานุภาเวนะอสีตยานุภายัญชนะนุภาเวนะอัตถุตาลัสตะมังคะลานุภาเวนะฉัพพันนาลังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัสศปารมัทธารามิตานุภาเวนะสีลัสมาธิปัญญา นุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระานุภาเวนะเริยะธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหสธรรมะขันธานุภาเวนะนวโลกุตราธรรมานุภาเวนะอัฏฐ um ังคิกามคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชลาปิญญานุภาเวนะจตุสัจญานานุภาเวนะทัศพลายานานุภาเวนะสัพพัญญุตญานานุภาเวนะ เมตตากรุณามุติตาเปกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนตัาสารานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสขุปัท t วัตถุขโทมานะสุปายาสาวิัสันตุสัพพะอันตรายาปีบนณสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิดชันตุทีขายุตาตุยหังหวตุสตาวาสาชีเวนะสมังคิโกหตกสัพพทาอากาศสัพพะตวะนะภูมิขังคามหาสมุทาอารักตา เทวตาสธาตุงเหอนุรารักขันตุพระวัต Four ุสาพระมังคังรักขัน well. ตุสาพระเทวตาสาพระพุทานุภาเวนะสตาโสตถีพระวันตุเตพระวัตุสาวพระมังคังรักขันตุสาพระเทวตาสาพระธรรมานุภาเวนะสตาโสตถีพระวันตุเตพระวตุสาพระมังคังรักขันตุสาพระเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสตาโสตถีพระวันตุเต นักขัตยักขภูตานางปะปะขหานิวารณาปริตรสารุภาเวนะหันตวาเตสังปะทเวนักขัตยักขภูตานางปะปะขหานิวารณาปริตรสารุภาเวนะหันตวาเตสังปะทเวนักขัตยักขภูตานางปะปะขหานิวารณาปริตรสานุภาเวนะหันตวาเตสังปะทเวอติตังนาวะคามะคามยันนัปติังเขเนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปะหินตังอัปันตันจาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตาตาตาวิปัสสติอสังหิรันอสังขปังตังวิธามนุูหาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงินไม่คลอนแคนในทมนั้นนั้นได กคนนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปูโรงเถิดอันเชวากิจจมาตัดปังโกชัญญามรณะังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุง่งนาหิโนสังขรันเตนะมหาเสนนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงหราตามตันทิตังตังเวพาเทกราตโตติสันโตอาจิคะเตมุนีตีพระมุนีผู้สงบยำเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเปียนไม่เกียจคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยตการชนนี้แลชราธรรมม,มหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทำมม,มหิพยาทิ้งอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมม,มหิมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาว เป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมัสกรรมหิกรรมทายากรรมยุนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังกริสามีกาละยานาังวาปาปะกังวาตาสะทายาทาภวิสามิเราจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจากเป็นทายาทคือว่าจากต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินทังปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจรารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน